ทีนี้เดี๋ยวนี้เราทำบุญล้ออายุไอ้การล้อนี่ สำหรับอาตมาก็มันเป็นเรื่องล้อตัวเอง สำหรับท่านทั้งหลายจะมาพลอยล้ออาตมาด้วยก็ได้ไม่โกรธใครมีอะไรจะมาล้อ ถ้ามีอะไรที่น่าล้อก็ช่วยกันล้ออาตมานี่ได้ แต่ว่าโดยความหมายนั้นการอาตมาตั้งใจจะล้อตัวเอง ที่มีอะไรที่น่าล้อ อุ้ยเยอะแยะเลยอาตมามีสิ่ง ที่น่าล้อ จะเรียกว่าบกพร่องก็ได้ไม่บกพร่องก็ได้แต่ว่าการกระทำบางอย่างมันทำไปในลักษณะที่น่าล้อ เอากันง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ว่า อาตมาเป็นต้นเหตุนะโดยตั้งใจโดยไม่ตั้งใจก็ตามโดยเจตนาก็ตามหรือโดยไม่เจตนาก็ตาม แต่ได้กระทำอะไรไปในลักษณะที่ทำให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้ต้องลำบาก ต้องมาที่นี่ด้วยความลำบาก นี่ก็ถือว่ามันเป็นอะไร ของอาตมาที่ทำให้ท่านทั้งหลายต้องลำบาก ก็มาล้อว่านี่ทำให้เขาลำบากโว้ย มันควรจะคิดให้ดีเสียใหม่อย่าทำให้คนอื่นต้องลำบาก การทำให้คนอื่นลำบากเนี่ยมันไม่ถูกแน่ ทีแรกก็ว่าตั้งใจจะพูดอะไรกันเล่นล้ออะไรกันเล่นเป็นภายในไม่กี่คนประจำปี ก็ทำไปอย่างนั้นแหละแล้วทำไมจำนวนมันเพิ่มมากขึ้นก็ไม่รู้นี่ทำไมจำนวนมันเพิ่มมากขึ้นก็ไม่รู้ ตั้งใจจะพูดเล่นดูดล้อตัวเองเล่นสนุกสนุกเป็นภายในไม่ต้องบอกใครกี่คน ก็ตั้งใจว่าอย่างนั้นเรียกว่าล้ออายุ แต่แล้วมันเพิ่มจำนวนมากขึ้น ดูก็เห็นได้ว่า ทั้งภิกษุสามเณร ทั้งอุบาสกอุบาสิกาก็มีจำนวนเพิ่มขึ้น ก็เลยคิดว่านี่มันเป็นความผิดพลาดของเราเสียแล้วมั้ง ทำให้คนอื่นลำบากมากเกินกว่าที่จำเป็น นี่ก็เป็นแง่หนึ่งแหละ อย่างน้อยก็เป็นแง่หนึ่งที่เห็นอยู่ประจักษ์อยู่ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันควรจะถูกล้อ สะเพร่ายังไงทำให้คนอื่นลำบาก นี่ก็มีอีกหลายแง่หลายมุมพูดไปก็ได้ว่า ไอ้ชีวิตนี่ มันไม่ค่อยจะเป็นชีวิต อาตมามีอายุเท่าไหร่74 ปีบริบูรณ์ย่างเข้า75 ปี มีชีวิตมาตั้ง75 ปีไอ้ชีวิตมันก็ยังไม่ค่อยจะเป็นชีวิต นี่มันก็น่าล่อ คำว่าชีวิตต้องแปลว่าเป็นอยู่อย่างสดชื่นเหมือนของสด ไม่ใช่ของเหี่ยวแห้งหรือเป็นทุกข์ ไอ้ชีวิตนี่ต้องเป็นของสดชื่น ที่ความสดชื่นมันไม่ค่อยมีมันมีน้อยมันก็ควรจะล้อ พยายามมากว่า50ปีคือบวชมาเนี่ยบวชได้50กว่าปี ก็พยายามให้มันมีชีวิต ที่สดชื่นที่อยู่เหนือปัญหาที่ รอดที่หลุดนี่มันก็ไม่รอดไม่หลุด ได้ตามความ ต้องการหรือเต็มตามความต้องการ มันมีอะไรที่เป็นการรบกวนอยู่บ้างอยู่บ่อยๆเหมือนกัน นั่นยังไม่พอใจชีวิตชนิดนี้ก็เรียกว่าต้องเอามาล่อ เมื่อชีวิตอะไรกันลอยกันโว้ยตั้ง70กว่าปีแล้วไม่รู้จักสดชื่นสักที จะต้องว่ากันต่อไป นี่ที่มันเกี่ยวกับตัวเองล้วนๆมันก็รู้สึกว่ายังมีอะไรเหลืออยู่ที่จะต้องล่อ ก็ต้องล่อให้ท่านทั้งหลายฟัง เผื่อว่าท่านทั้งหลาย อาจจะจำมาไปสำหรับเป็นวิธีการล่อตนเองก็ได้ อาตมาจะบอกว่า ทุกปีมันต้องก้าวหน้า ถ้าไม่ก้าวหน้าก็ต้องล่อแหละ นั่นขอบอกกล่าวท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านว่าจงทำให้มันก้าวหน้าทุกๆปี พอครบปีให้สรุปได้ว่ามันก้าวหน้า ทีนี้มาเห็นบางคนไม่ก้าวหน้าอยู่บางอย่าง ขอบอกว่าช่วยทำให้มันก้าวหน้าเสียที คนแก่ๆอายุมากๆเลยซ้ำไปไม่พูดถึงเด็กๆหรือคนหนุ่มๆอายุถึงเท่านี้แล้ว ก็ยังว่านะโมตัสสะไม่ถูกต้องนะ บางคนยังว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยไม่ถูกต้อง ใครว่าไม่ถูกต้องก็ว่าให้ถูกต้องเพราะว่าบางคนยังพูดว่า สัมมาสัมพุทธัสสะอยู่นั่น คนนี้ก็ว่านะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่มันไม่ถูกมันสัมพุทธัสสะนั่นไม่ใช่สัมพุทธัสสะ คนแก่บางคนยังว่าสัมมาสัมพุทธัสสะ พระเณรบางองค์ก็ยังโง่ขนาดนั้นยังว่าสัมมาสัมพุทธัสสะอยู่ก็มี อาตมาก็เหมือนกันเผลอไม่ได้เผลอก็มักจะว่าสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะก็เลยเอามาล้อกันมันยังไม่ก้าวหน้าเว้ย นี่แม้แต่ของเบื้องต้นที่สุดว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่มันก็ยังว่าผิดเป็นตัสสะ น่าล่อหรือไม่น่าล่อ ถ้าน่าล่อก็ล่อให้มันหมดเสียแค่ปีนี้ อย่าให้มันเหลือไปถึงปีหน้าและปีต่อไป อาตมา คงจะไม่ได้ยินคำว่านะโมผิดผิดสัมมาสัมพุทธัสสะอีกต่อไป หนึ่งปีต้องก้าวหน้าไปเรื่อยๆอย่าให้มันซ้ำอยู่อย่าให้มันผิดอยู่ ไอ้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเลิกก็เถอะ สวดมนต์รับเทศก็ยังมีพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ได้ มันไม่ก้าวหน้าเลิกเถอะให้มันพระผู้มีพระภาคเจ้า สวดบาลี รอเป็นรอรอเป็นรอ ไอ้โลกะกลายเป็นโรคะไปมันก็ผิดเลยนะมันทำลายพระบาลีหมดเลยนะ เพราะถ้าว่าโลกะเป็นโรคะแล้วมันก็เสียความหมายหมดมันผิดหมดนะ ในพระที่ว่ารอเป็นรอรอเป็นรอช่วยเลิกเสียทีเถอะช่วยเลิกเสียทีเถอะ มันเปลี่ยนความหมายของพระบาลีมากเกินไป ถ้ามาล่อตัวเองบ่อยๆ ไม่ค่อยจะฟังก็โขกหัวตัวเองก็บ้างสิ มันคงจะหมดไปโดยเร็ว นี่มันยิ่งกว่าล่อแล้วแหละ นี่จึงพูดว่า ยังมีทางที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงอยู่มาก และควรจะล่อตัวเองถึงขนาดว่าแม้แต่นะโมตัสสะก็ว่าไม่ถูก บทอื่นๆก็ว่าไม่ถูก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยถาวาริวหาปุราปาติปุเรนเนี่ยพระเณรยังว่าผิดกันอยู่มาก ทีคายุโกว่าทีกายุโกมันผิดอยู่มากผิดอยู่หลายคำ ถ้าแปลความหมายตามนั้นแล้วใช้ไม่ได้บางทีมันเป็นให้ร้ายหรือด่าทายกทายิกาก็มี เช่นว่าอายุวันโนสุขังพลังให้อายุวันนะและสุขะและพละ พระเณรบางองค์ก็ว่าอายุวโนสุขังพลังก็ให้แผลสกปรกวโนแปลว่าแผลเปื่อยที่สกปรกไอ้วันนะแปลว่าความดีความงาม แทนที่จะว่าวันนะแกว่าวันโนอายุวันโนสุขังพลังก็บ้าเลย เอาแผลสกปรกไปหายไปให้ทายกทายิกาที่เขาอุตส่าห์มาเลี้ยงมาดู เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องล่อแล้วเอามาล่อแล้วก็ ช่วยกันทำให้มันหมดไปเสียที อ้าวทีนี้มันเรื่องของตัว แล้วก็เรื่องของคนอื่นบ้าง อาตมานี่เขาหาว่าบ้านะ คนเป็นอันมากเขาหาอาตมานี่เป็นคนบ้า บ้าที่ให้ธรรมะกลับมาบ้าอยู่คนเดียวบ้าอยู่คนเดียวตลอดเวลาว่าให้ธรรมะกลับมา พูดเพ้อเจ้อ ไม่รู้กี่ปีแต่กี่ปี แล้วให้ธรรมะกลับมาเพ้อบ่นไปคนเดียวนี่มันเป็นคนบ้า นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเอามาล้อควรจะเอามาล้อ แล้วก็ สลด สงสารตัวเองเหมือนกันว่ามันเป็นคนบ้าพร่ำอยู่คนเดียวว่าธรรมะกลับมา จงกลับมาถ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาวินาศถ้าธรรมะกลับมาโลกาก็จะเจริญ พูดมากี่ปีแล้วก็ยังพูดออกวิทยุออกอะไรอยู่ตามโอกาสว่าช่วยกันสนใจข้อนี้ให้ธรรมะกลับมา ถ้าธรรมะไม่กลับมามันก็มีแต่คนไม่มีธรรมะ นักเศรษฐกิจก็ไม่มีธรรมะนักการเมืองก็ไม่มีธรรมะนักปกครองก็ไม่มีธรรมะข้าราชการก็ไม่มีธรรมะพ่อค้าก็ไม่มีธรรมะชาวนาก็ไม่มีธรรมะ ประชาชนชนิดไหนก็ไม่มีธรรมะแล้วมันจะอยู่กันได้อย่างไรมันทำมันเต็มไปด้วยคนอันธพาล นักเศรษฐกิจก็อันธพาลนักการเมืองก็อันธพาล นักปกครองก็อันธพาล ข้าราชการก็อันธพาลพ่อค้าประชาชนชาวนาชาวสวนก็อันธพาลจะอยู่กันได้อย่างไร มันก็เบียดเบียนกันตายหมดนะ เนี่ยถ้าธรรมะไม่กลับมามันโลกามันวินาศมันคืออย่างนี้ ธรรมะไม่กลับมามันก็มีอันธพาลเพิ่มขึ้นธรรมะหายไปเท่าไรอันธพาลเพิ่มขึ้นเท่านั้น ถ้าธรรมะหายไปหมดอันธพาลก็เต็มบ้านแล้วเราจะอยู่ที่ไหน อยู่ในห้องนอนเขาก็ตามเข้าไปเบียดเบียนแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ ถ้าธรรมะไม่กลับมานี่เราจะไม่มีแผ่นดินอยู่ขอคิดดู คนที่มันยัง ไม่คิดนะอย่าประมาทนะมันจะมาถึงเข้าสักวันหนึ่งนะ ท่านมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันบ้างมาช่วยกันตามที่จะช่วยได้ให้ธรรมะกลับมา ช่วยได้อย่างไรก็ช่วยเถอะด้วยเงินด้วยของด้วยเรี่ยวด้วยแรงด้วยการพูดจาการอะไรก็สุดแท้แต่จะทำได้ เพื่อให้ธรรมะมันกลับมา อาตมาเพ้ออยู่คนเดียวอย่างนี้บ้าหรือดีก็ช่วยลองคิดดู แต่ก็สงสารตัวเอง จนต้องเอามาล้อว่าเราอุตส่าห์ทำ ทั้งทีเขาว่าเราบ้า บ้าอยู่คนเดียว ไม่มีใคร จะร่วมบ้าด้วยสักกี่คน เดี๋ยวนี้อยากจะอวดหน่อยว่ามีหลายคนนั่นแหละที่เขาร่วมบ้าด้วยในการที่ธรรมะกลับมาเนี่ยมันมีแล้วมันมีขึ้นมาแล้ว ก็จะล่อได้น้อยลงไปหน่อย